สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าและสาขา สาม นะคะ จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงนะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อทั้ง สาม สาขากุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาพบกับโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามาพบกับโปรโมชั่นของรถรุ่น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที นะคะ รถปี ห้าหนึ่ง นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะ ราคาเสนอขายราคาโปรโมชั่นของรถคันนี้นะคะ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นรถปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวนะคะ นี่เลยนะคะ ใบดันนะคะ แล้วก็ มีการเก็บสีเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการเช็คระบบเครื่องไม่หลวมนะคะ ตัวนี้ระบบไฮดรอลิกเกียร์ทำงานปกตินะคะ ลูกค้า สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สีของตัวรถก็สีเดิมๆนะคะ เรามาดู ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ เบาะเป็นเปลี่ยนเบาะใหม่ให้นะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มันไม่ชัดแต่แป๊บนึงนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงนะคะ มีการเก็บสีตัวรถแล้วนะคะ ตรงนี้มีการเก็บสีเพื่อความเรียบร้อยสวยงามนะคะ รถ คันนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าสิบหก ปีแล้วนะคะ ยางนะคะ ยางหน้าตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยางหลังนะคะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลยสภาพรีวิวสภาพโดยรวมก่อนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ ไม่แตกนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ ช่วงท้ายนะคะ จะพาดูช่วงท้าย ไม่มี รอยเชื่อมรอยดามนะคะ ลูกค้า รถคันนี้เป็นรถไล่นะคะ สำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้นะคะ สภาพประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ช่างมาทดสอบระบบให้ลูกค้าดูกันนะคะ ยางข้างนี้ก็ยังสูงอยู่นะคะ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนของเหลวทุกอย่างแล้วนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสนใจเข้ามาทดสอบระบบได้เลยนะคะ หรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์กุ้งนะคะ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ นะคะ ให้ส่งรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็วิดีโอคอลกันนะคะ ทุกทุกลูกค้านะคะที่จะซื้อขายกับทางร้านนะคะก็กุ้งแนะนำให้แอดไลน์กุ้งนะคะ ศูนย์หกสามสี่ห้าสามเก้าสองสองสี่ วิดีโอคอลดูรถกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจโอนนะคะ ทุกกรณีค่ะ เดี๋ยวยังไงกุ้งจะให้ช่างมาทดสอบระบบให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะมา ดูการทดสอบระบบนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วเราก็จะเข้าเกียร์ทุกเกียร์นะคะ เพื่อทดสอบกันนะคะ รถ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ เป็นรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ระบบหลักๆใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ว่ารถคันนี้มันก็จะค่อนข้างมีอายุพอสมควรนะคะ บางทีก็ต้องมีเผื่อซ่อมบำรุงนิดหน่อยนะคะ ลูกค้า แต่ระบบหลักๆไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ สำหรับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะคะ มันก็จะมีเสียงหอนบ้าง แต่สำหรับรถคันนี้นะคะ คือมันก็หอนแต่มันก็ไม่ได้หอนหนักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รถรุ่นนี้ แอล สี่ห้า แอล สามสี่ หอนเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แต่คันนี้ไม่ได้หอนดังจนแบบ รับไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ คือมีหอนบ้างแต่ไม่ได้เยอะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูระบบการทำงานของเพลาปั่นกันนะคะ เพลาปั่นใช้งานได้ปกตินะคะ อ่ามาดูเครื่องยนต์นะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ตัวนี้ไม่มีควันขาวนะคะ ลูกค้าสภาพห้องเครื่องประมาณนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้ง ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ